วันนี้เรามาอะไรนะฟูจิ F F F S M F อะไรนะ F <laughs> เอาอันเล็กก็พอเนาะ โอเค นี่ก็ไม่แพงนะกุ้งอ่ะดูดิ ร้อยเก้าบาทอ่ะ ตัวใหญ่ด้วย ไม่แพง นี่ไงน้ำซุป ซุปใส่สุกี้ เออเอายี่ห้ออะไรอะ ยามาโมริ เอามิซูน่า ชอบนะหาซื้อไม่ค่อยได้ มิซูน่า อร่อยดี ตามล่าหาพริก เนี่ย นี่พวกผงโรยข้าว พริกที่เราต้องการในปริมาณใหญ่โต สามร้อยกรัม สองร้อยห้าบาท ดีงาม เห็ดก็น่ากินนะเนี่ย เนี่ยเห็ดน่ากินอ่ะ มองไม่เห็นมันหมดอายุอีกอะแว่นก็ไม่ได้ใส่ อ่ะ เนยแบบไหนอ่ะ โหอ่านยากด้วยเลย ฮอกไกโด butter เนยแข็ง น่ารักดีเนอะเหมือนสบู่เลย นี่เหรอ โอเคนะ แปะราคาใช่ไหมแปะราคา จดจดจ้องจ้อง แล้วมี ดึกกว่านี้จะเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะ <laughs> เหมือนที่ญี่ปุ่น ส้มกับสีน้ำเงินหรือกับสีน้ำเงินเราเคยซื้อน้ำเงินกับนี่นี่ถูกลงเลย จากเจ็ดสิบแปดเหลือสี่สิบแปด
ดูซิว่ามันเป็นแพ็คจะเป็นถุงหรือเป็น
ใช่ยี่ห้อนี้แหละ House เป็นซองอยู่ข้างใน
เอาเหรอเออเอาเลย
เออแบบนี้เลย อ่ะแล้วที่ต่างกันยังไงอันเนี้ย
ดูข้างหลังดิเขามีภาษาไทยบอก
มองไม่เห็น มองไม่เห็น โอ้ยมองไม่เห็น
อันนี้รสหมู
อ่ะแล้วนี่รสอะไร
รสหมู
อ่ะ
โอเค
อ่ะแล้วนี่รสอะไร รสเนื้อ
อันนี้รสไก่ ไม่เอาอะไร
ไปละหมดละเอาตะกร้าเล็กมาพอละ
ไม่เป็น
หนาว มีนี่ไหมขนม อ้าชิปเซล <laughs> ไม่ญี่ปุ่นก็ไม่เป็นไร <laughs> ทำไมไม่มีห่อใหญ่ มันไม่ได้ไม่ค่อยมีขาย ชอบชอบชอบ ชาติอะไรกันมันมันมันไม่ใช่ชาติญี่ปุ่นแน่นอนอะ อร่อยอะ เค็มเค็ม อย่าบอกนะไม่มีถุงพลาสติก เขาไม่ให้ถุงป่ะ เราเดินไปดูไอ้เบเกอรี่ตรงนั้นไหม เข้ามาคนคิวแน่นนี่ตอนนี้ คนน้อยลงแล้ว
เข้าไปดูว่าหรอ
เขาขายเค้กเบเกอรี่อ่ะขายดีอ่ะเราต้องชิมไหมเราสั่งมา ลูกค้าไม่เกินสิบท่าน ก็เป็นพวกแซนด์วิชเป็นอะไรเงี้ยเอาปะล่ะ
เข้าไปดูเลย
น่ากินว่ะมีรถไฟอะไรปะเนี่ย ไปทิศไหนต่อ โคโลเกะ
หมูสับ มันปู
เอาอะไร เอาอะไร
ก็หมูสับสิหมูสับกับมันกับ
หมูสับกับมันบด
รสปูอะไรอย่างละอัน
หมูสับ
หมูสับสองอันก็ได้ให้ก็มีเนื้อป่ะ หมูสับกับ
หอมหัวใหญ่ก็น่ากินนะแต่หอมหัวใหญ่ อันนี้ สองอัน น่ากินว่ะมันฝรั่งอบเนย ขนมปังมันฝรั่งอบเนย
เยอะไปไหมเนี่ยวันนี้
ของกินไง
ขนมปังเยอะไปไหมเนี่ย
ทยอยทยอยกินกินแซนด์วิชก่อน <laughs> แซนด์วิช กินแซนด์วิชไปก่อนเป็นมื้อเช้าไงพรุ่งนี้เราก็มีมื้อเช้า แล้วมื้อกลางวันก็ต่อด้วยโคโลเกะอ่ะไม่ต้องทำอะไรกินแต่ขนมปังทั้งวัน ตกเย็นเราก็ต้องวิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ของจาก UFM Fuji Super Market นะคะ ที่สุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งนะ นี่ก็คือใบเสร็จ มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ อันแรกเลย ได้ช็อกโกแลตนะคะ ข้างในเขามีถั่ว ชอบ ชอบช็อกโกแลตแล้วก็มีถั่ว อ่า ซองนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาเท่ากับซูเปอร์ทั่วๆไปนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นซองเล็กๆอยู่ในนี้นะ อร่อยดี อ่า ต่อมาก็ ก็ยังตามด้วยขนมอยู่ ชีสเซลนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของญี่ปุ่นเนาะ เป็นของมาเลเซีย แต่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ซื้อมาสี่ห่อ ตอนยี่สิบแปดบาท อร่อยมาก มัชรูมสไลด์ แชมปิญองนะคะ แชมปิญอง ในน้ำเกลือ ว่าจะเอามาใส่กับไข่เจียวนะคะ ชอบกิน สี่สิบห้าบาท ทำไมมันถูกเงี้ย <laughs> จริงๆใช่ไหม สี่สิบห้าบาทจริงๆเนี่ย ใช่ใช่ มันคือ สี่สิบห้าบาทจริงๆ ถูกมาก นะคะ อ๋อ มันลดราคา จำได้ละ มันลดราคานะคะ สี่สิบห้าบาท มิซูน่า ผักญี่ปุ่นหรือว่าผักน้ำนะคะ ผักน้ำญี่ปุ่น สี่สิบสองบาท นะคะ จะมาใส่ในน้ำปั่นตอนเช้ากินนะคะ นี่เป็นผัก ยาวยืดเลย อ่า ซอสเอาไว้ราดกับ หมูย่าง นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยดี ยี่ห้อนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ โทคาชิบูตะดองโนะทะเละ อ่า นี่นะคะ ต่อไปก็ที่วันนี้ตามหาก็คือน้ำสุกี้ยากี้นะคะ น้ำสุกี้ยากี้ ขวดใหญ่เลย น้ำสุกี้ยากี้นะคะ อันนี้ กี่มิลเนี่ย หนึ่งลิตรเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท นะ ก็ลองดูเขาว่าอร่อยนะยี่ห้อเนี้ย แต่ก็ ลองดูลองดู ว่าอร่อยเปล่า ฮอกไกโดบัตเตอร์ น่ารักนะ เหมือนกล่อง สบู่ <laughs> ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อ่า อันนี้เป็นพริก พริกป่นญี่ปุ่นนะคะ คือเป็นซองใหญ่เลยนะคะ จริงๆเขาจะขายเป็นขวดนะ แต่ก็จะเอาขวดมาแต่รู้สึกเหมือนไม่สะใจ เพราะพริกญี่ปุ่นไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แล้วด้วย นะคะ อันนี้ก็เลือกแบบที่เขามีผสม ด้วย ผสมอะไรบ้างเนี่ย พริกป่น ผิวส้ม งาดำ สาหร่ายทะเลแห้ง งาขาว พริกไทยญี่ปุ่น ขิงแห้ง เอ่อ มันปรุงรสแล้วนะคะ มันก็เลยอร่อยดี ซองนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าบาทนะคะ กี่กรัม สามร้อยกรัม ต่อไปก็เป็น งาคั่วนะคะ เป็นงาขาว งาขาวคั่ว อันนี้ สี่สิบห้าบาทนะคะ กี่กรัมเอ่ย หกสิบกรัมนะคะ ก็จะไว้ใส่กับน้ำปั่นอีกเหมือนกันนะคะ พอเขาคั่วแล้ว แล้วก็โรยบนข้าวได้อร่อย นะคะ อ่า นี่คือมะเขือเทศเชอรี่ เห็นไหม มะเขือเทศเชอรี่ ห้าสิบเก้าบาทเนาะ ต่อไปเป็นเกี๊ยวซ่า อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลย โอซาก้าโอโช <laughs> โอซาก้าโอโช แพ็คละ แปดสิบแปดบาท นะคะ ในนี้ก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย ยี่ห้อนี้อร่อย ฟรีซไว้นะคะ ถึงเวลาก็มาอุ่น เขาเรียกแกงกะหรี่อ่ะ เออ แกงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะ อันนี้รสหมู เคยทานแล้ว มีสีน้ำเงินกับสีเขียวเนาะ แต่ว่าเลือกเอาสี ตอนนี้มันมีแค่สีน้ำเงินกับสีเหลือง ซึ่งเป็นรสไก่ แต่เนี้ยเลือกรสหมูมานะคะ มันเซลล์อยู่ เหลือ สี่สิบแปดบาทเองอะ จาก เจ็ดสิบกว่าบาทนะคะ ก็เลยซื้อมาสี่อัน อร่อยค่ะ ข้างในนี้ก็คือเหมือนกับเป็น เอ่อ มีแกงกะหรี่ แล้วก็มีพวก แครอทมันอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี้แล้วนะคะ เราก็แค่เติมเนื้อสัตว์ลงไป อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ห้อนี้ สี่สิบแปดบาท ต่อไปเป็นลิปอาย ลิปอายสไลด์นะคะ ซื้ออย่างนี้มาสองแพ็คเลยนะ อันนี้ อันนี้สองร้อยสามสิบสามนะ ซื้ออย่างนี้มาสองแพ็ค เป็นเนื้อลิปอาย ก็เดี๋ยวจะมาใส่ในในสุกี้นะคะ ใส่กับสุกี้ เป็น อ่า นี่มันเซลล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเรา อ่า ไปช่วงค่ำๆแล้วมันก็จะเริ่มเซลล์ละ ก็อันนี้ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซาชิมิ นี่เป็นเซตซาชิมินะคะ สามร้อยแปดสิบสี่บาท ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบ มีอะไรบ้าง มีปลา มีปลาหมึก มีกุ้ง มีหลายสิ่ง <laughs> อิ่มค่ะ หนึ่งมื้อ และระหว่างที่เดินกลับนะคะ คือ คือตอนที่ขับรถเข้ามาที่ ยู เอฟ เอ็ม นะคะ ก็จะเห็นร้านเบเกอรี่อยู่ร้านหนึ่งคนเยอะมากนะคะ ต่อแถว ต่อแถวกันแบบคนเยอะมากๆ ขากลับจากซูเปอร์เราก็เลยลองเดินย้อนลงมาดูนะคะ ก็จะมีเห็นก็คือร้านขนมปังนะคะ ร้านเบเกอรี่ เขาชื่อร้านคัสตาร์ด คัสตาร์ด นากามุระ อ่า นี่ถุงนะ ก็ไปสอยมาได้ก็ประมาณ ประมาณแซนด์วิชอะ <laughs> เป็นแซนด์วิชนะคะ แต่ข้างในเนี่ยเขาเหมือนมีความมีคอลลาเกะอยู่ข้างใน น่ากินมากอะ ก็สามสิบแปดบาทนะคะ แล้วก็ได้เป็นก็ขนมปังอีกเหมือนกันอะ ไส้เนื้ออะไรก็เนี่ย สามสิบ สามสิบแปดบาท อ่า เนี่ย อันนี้เป็นคอลลาเกะเลยนะคะ ก็ทั้งหมดก็เนี่ยมีอยู่ห้าชิ้น นะคะ ก็ เอ่อ สองร้อยสิบสองบาทนะคะ ก็จะได้เป็นมื้อเช้าของพรุ่งนี้ ลองดูค่ะ น่าจะอร่อยแหละ เพราะว่าคนซื้อเยอะมากอ่ะเนี่ย โอเค ไปก่อนนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกนะคะ ถ้าใครไปสุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่งนะคะ ต้องทับหนึ่งด้วยนะคะ ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตรวบรวมของทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ของไทยอะนะ ไปเลือกกันได้ แหล่งรวมนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย